สวัสดีครับ ผมอาคมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ครับ วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็มาปล่อยรถใหม่กันนะครับ กับลูกค้าที่น่ารักของเราที่ยืนอยู่ด้านข้างนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากที่จังหวัดไหนครับ
มาจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
ลูกค้าสนใจรถฟอร์ดตัวนี้เพราะอะไรครับลูกค้า
อย่างแรกก็หน้าตา
หน้าตาเนาะ
ครับผมดุดันสมชื่อ
ใช่ดูดันโอเค
ครับ
แล้วลูกค้าเจอสื่อนะครับของเราหรือว่ารู้จักผมทางด้านไหนครับ
อ่า
ทาง Facebook
น่าจะ Facebook ครับ
ใช่ไหมครับเพจทีมของเราใช่ครับ
เพจ ครับผม
แล้วทำไมลูกค้าถึงเลือกตัดสินใจออกรถกับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ครับ
ก็น่าจะเป็นสาขาที่
ใหญ่
ใหญ่แล้วก็
ใช่ครับ
มีรถสวยๆให้ดู
ใช่ครับมีศูนย์บริการนะครับครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นศูนย์เสียตัวถังนะครับ ศูนย์บริการนะครับที่รองรับลูกค้านะครับที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นของเรานะครับ ทีนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ทางฟอร์ดขอนแก่นสหชัยเราได้ดูแลนะครับโอเคครับลูกค้า ครับผมฟอร์ดขอนแก่นสหชัยยอดขายอันดับหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเลือกฟอร์ดเลือกสหชัย
เรียกสหชัย